เคยไหม อยากได้คีย์บอร์ดที่มี numpad ใช้งานได้ครบ ให้ feel custom จริง แต่ไม่อยากจ่ายแพงเกินความจำเป็น เสียงเหล่านั้นคือจุดเริ่มต้นของ Neo เก้าสิบแปด และ Neo เจ็ดสิบห้า Neo Studio เลือกฟังก่อนที่จะเริ่มออกแบบเพื่อสร้างคีย์บอร์ดที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆ Neo เก้าสิบแปด ที่เกิดมาเพื่อคนรัก numpad แต่ยังอยากได้ความมินิมอล และระหว่างนั้นได้ทำเพิ่มมาอีกไซส์ก็คือ Neo เจ็ดสิบห้าสำหรับคนที่ชอบความกระทัดรัดแต่ยังต้องการ feel custom แบบเต็มขั้นสองขนาดที่ต่างกันแต่ยืนอยู่บนแนวคิดเดียวกัน คุ้มค่า เรียบง่าย และใช้งานได้จริง ต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Neo เปิดตัวสีใหม่ล่าสุดคือ Orange สีส้มพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกที่หรู ทันสมัย เหมือนมีไอเทมระดับ iPhone มาวางอยู่บนโต๊ะทำงานของคุณ พร้อมตัวเลือกสีเคส Anodize รวมทั้งหมด เจ็ด สี ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด clean ขึ้น หรูขึ้น โดยตัดทุกลูกเล่นที่ไม่จำเป็นออกไป ภายนอกเรียบง่ายแต่ภายในจริงจังด้วยโครงสร้าง frameless และ force brake mod ให้เสียงคม ชัด หนักแน่น โดยไม่ต้องพึ่งโฟมเลย และเลือก feel การพิมพ์ได้ถึง สาม รูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็น Poron Mount
ซิลิโคน mount top mount พิเศษสำหรับลูกค้า
หรือ
Keypro pre-order ให้เลือกถึง
เปิด
สอง รูปแบบ อยากได้เร็วเลือกรอบส่งไวพิเศษ เป็นสเปคที่ร้านคัดมาให้ก่อนได้ของก่อนประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์
จอง
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอยากได้ตามใจเลือกรอบส่งปกติ
อยาก
รอนานกว่าเล็กน้อยแต่เลือกสเปคเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนราคาก็เท่ากันเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สิบ เดือน ฟรีประกอบและจูน stabilizer โดยทีม Keypro ฟรีค่าจัดส่งไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
โปร
และรับประกันศูนย์ไทยฟรี หนึ่ง ปีเต็มสอบได้จริง
ตรวจ
มั่นใจทุกเครื่อง เลือกขนาดที่ใช่ feel ที่ชอบ
เลือก
และมาเป็นเจ้าของ Neo ในแบบของคุณไปด้วยกันนะคะ